สวัสดีจ้าพี่น้อง ขูดตีนเห็ดจ้ะ
ไม่
บัดนี้
ใจเราบ่ได้เด้
ขูดตีนเห็ดเด้อนี่เด้อ
ถ่ายวิดีโอให้แม่จ้ะ โห
เก็บมาสดๆใหม่ๆเลยพี่น้อง
ก็บ่ได้ยิน
เก็บมาสดๆใหม่ๆนะจ๊ะ
เวียนหัว เอาไปเอาหมอนมาเร็ว
เวียนหัวแล้ว
แล้วโทรหาเหรอบ่พี่
ไปเวียนหัวอยู่
<laughs> ยังเปียกอยู่พี่น้องเอ้ยนะหัวเปียกเอาเหยาะอยู่
แหมขนาดไอ้เพชรก็ยังเป็นคือการมันไม่รู้
ฝนตก
เนาะ
เฮ็ดฝนตกห้ำพี่น้อง
เอา ถ่ายอยู่แต่
เห็ดฝนตกห้ำ
ย่างตารางเลยนะฮันเด้
ถ้าฝนบ่ตกห้ำกะสิบ่บานปานนั้นดอก
คนที่ขาเมื่ออยู่เพื่อนเดี๋ยวสิ
ฝนตกห้ำ
สันหกสันฝนตก
ไอ้ที่คั่วใหม่ดิ
มื้อเช้านี่เมื่อนึ่งข้าวโอ้เปียกเบิด
แต่ว่ามันก็ยังแข็งแรงอยู่พี่น้อง มันยังแข็งแรง
ดาก พันดากฮี
ทนเอาอีกนิดนึงลูกไม่ถึงปีเดี๋ยวแม่ทำให้
ทำอะไรทำครัวให้แม่เนยนี่แหละ แม่เนยนึ่งข้าวลำบากมาก
แม่ทำให้สวยวิ้งวังเลย
ขอแค่ว่าให้ได้ล้างข้างในก็พอให้ซาวข้าวข้างในก็พอตัวนี้
จะทำให้งามๆเลย
เปล่า ตั้งไว้ก่อนค่ะลูก
อดเอาก่อน
เกมแต่หลังคาข้างหลัง
โอ้หรือไม่เลย เห็ดคั่วคือสวีเดน
โอ้
เช็ดทั้งหนอก
ปิดสนิทเลย
แบบว่ามีหลังคา
แบบว่ามีหลังคา
ปิดสนิทเลย
เอาเห็ดอันนึงนะเป็นคือไหมอันนั้นนะพอเห็ดคั่วแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ปิดกึบนะ เป็นไม้คืออันเป็นไม้ลอกเป็นไม้ลอกมันมีเก็บโอ้ยเข้าวันที่ก่อนจะบอกว่า
ใส่อันนั้นบ้านยายน่ะใส่หลังคาอัน สังกะสีใสเพราะว่ามันอยู่ทางตะเวนออกทาง มันบังต้องให้มันสว่าง เบิ่งพี่น้องดอกเห็ด
เปรี้ยวกินอะไรของเทียงนี่ ยังอืดอยู่นี่
เธอไม่มาช่วยฉันเหรอคุณธิดาก็เอาน้ำใส่กระมังมาสิลูก
บอสวันไหนเพื่อนดอก
เหรอ
เกลือกับบ่มี
โอเค
เส้นอะไรก็เอามาเลย
พี่น้อง
ก็ไปซื้อกระไดกระดอก
ซื้ออะไรยาย
ฟองกัน
เออนี่เด้กะแกงไว้นะ ปลาซิวกับมกไว้ แซ่บได้เถอะได้
ปลาซิวนะมกใส่อันนั้นไว้โลด
อู้ กระถินอุกระถินมกมากินมื้อนี้แซ่บแซ่บ แต่ว่ามันบ่หลายน้อยเดียวกับมกเราก็ได้
เนาะ
อุ้ยคือเป็นหนาวๆบัดนี้ ว้าย
หนาวแล้วจะเปียกฝนคือเฮานี่
มันเด็กเดินที่เวทเลย
เดือน 11 หัวลมตอง เดือน 12 หัวลมยาว
เห็ดเดือน 11 เด้อนี่ เห็ดเขาดอก
เจ้าไว้ บ่ได้เว้าเลย ช่วยท้องเนาะ เจ้าก็เลยแบบ
อันบ่เอาแปลงมาไว้กระสอบทานน่ะ
โอ้ ก็มันฝนตกอยู่ ย่าสิไปแบกมาไว้ดอก
พุ้นน่ะ ทั้งคู่นะ เฮ้ย บ่ได้เห็นหน่วยเลย
เหลือเยอะเลยจ้า ขูดแล้วก็สวยงามมากเลยจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนึกจ้าเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอามาให้เบิ่งใหม่ เดี๋ยวสิลงอันเก็บให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ <laughs> เดี๋ยวจะลงอันเก็บให้ดูนะจ๊ะ อันตอนนี้ดูอันนี้ไปก่อน พี่น้องดู
อันไหน